ถึงจังไหนกันจะเลือกโอกกันบอกว่ากันไปว่าจะร่วมจิตเกิดขึ้นล้นน้องผู้เดียวรักบ่เพียวแห่งเลี้ยวเอาจากเขามาทีหลังก็ยังไม่นั่งเอาเนื้อสู่พี่ขอเป็นทั้งวันเอาเนื้อสู่พี่ขอเป็นทั้งวันในซ้ำด้านตัวดอกพี่ขอออกต้นพรอักอ่อนจากพี่ก็ติดฝากให้ยิ้มคนสวยไปสู่มาต่อส่วนพี่ดังบางอ่อนผู้รบมอนที่เธอวัง ขอให้รักพวกน้องจงจีรัง เสียงจากผู้ที่รักขึ้นสั่งจงฟังทีเต้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องซ้ำส่วนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงให้โลกปวงเป็นสักขีจากผู้เพรักจังตระหนักเกิดความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีที่ขอนี้จากใครใจดวงน้อยเป็นน้อยเขาผ่านใจดวงน้อยก็เป็นน้อยเขาผ่านรักเขาวันจึงทำเอาความจำเข้าคือมาถือมันมาส่งดวงใจความมีไผเขาหลับเป็นผู้ของเขาแท้เป็นบ่แล้วทางอา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อ เอาไม่ overhead ลงให้อีกหน่อยหนึงเลย ทั้งสองฝั่งเลย เอาไม่ overhead ลงให้อีกหน่อยหนึงครับทั้งสองฝั่งเลย เอาลงอีก เอาขามันอยู่ไหมลง วัดจากแฉศอกหนึ่ง วัดจากหัวแฉศอกหนึ่ง
กับผ่านไปครับสำหรับการทดสอบระบบเสียงนะครับของทีมงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้มีโอกาสมายามพี่ยามน้องทั้ง ตำบลดินแดงพี่น้องทั้งอำเภอไพรบึง ศรีสะเกษครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไป มื้อนี้เป็นมื้อที่ 2ของจังหวัดศรีสะเกษบ่ ใช่ไหมอุ๋งอิ๋ง ปีนี้ เป็นงานที่2ของจังหวัดศรีสะเกษ งานแหลกของ อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบ้านน้องคู่ มืออื่นก็ยังสีอยู่กับพี่น้องทั้งศรีสะเกษคือเก่า มือนั้นสิไปใส่ลงมืออื่นเนาะ
ราศีสไลด์
ไปอำเภอราศีสไลบ้านว่า ว่านคำ แม่นปะว่านคำหรือว่าคำก่อน ว่านคำเนาะออกจากบ้านงานมาเลยหมุนมากพยาวัฒน์เนี่ยว่าลูดสายไฟมาเป็นแถบมา พรุ่งนี้อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจตามไปจ่ายค่าไฟ
ไป
จากนี้ฮอด
บ่แม่นหลาเด้พ่อ
อำเภอ เป็นอย่าง
พ่อโจ
<laughs> เอาหัวหน้าเนาะ ต้องนำไปจ่ายค่าไฟถึงอำเภอยังกับหมู่บ้านเขาเรียนอำเภอยังก็อำเภอสตรึก
อืม
บุรีรัมย์แล้วก็มาทางจอมพระมาสีขอ เมื่อนี้มาสีขอลัดเขามา ปางกู
ท่ากระตุง
แล้วก็ลัดปลาเขามาเนี่ยมาหอดหมองนี้มาติดรถเกี่ยว
แม่นบ่ เห็นทางดำแล้วก็ตรงไปเลย
มาติดรถเกี่ยวเข่าอีกว่าที่เหนียว อีพ่ออีแม่จักสิไปใส่มาใส่หลุมมาที่นี่ โอ้ยกลับขึ้นกับขึ้น
ฮอดเฮือนหลาแล้วบ่พ่อ
นะ อายังมาสิไปเฮียนหลายอยู่ทางใดมาเนี่ยเอา
อยู่ทางฝุ่น
ใส่ พี่น้องว่าอยู่ทางไหนเฮียนอุ้งอิงทางไหนเอา ทางไหนแม่
ทางพุ่น
ทางนี้
ทางพุ่น
แล้วหนูมาจากทางไหน <laughs> ชื่อหอดบ้านกับของเมื่อไร มืออื่นเขาต้องออกจากโรงเรียนนี้ต้องไปทางนี้เนาะ ยังเลี้ยวซ้ายอีกดิ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปที่นี่ นั่นตัว ออกจากนี่ไปกัน
เอาพอคือชำนาญการทางกว่าหลาย
ต้น บอกจะทำงานเดี๋ยวไปใส่พ่อเฮ็ดสายไฟขาดน้ำทักมาเป็นแถบอยู่ <laughs> พรุ่งนี้องค์หญิงก็เข้านอนบ้านเมื่อนี้เดี๋ยวจะเพียนมองจนตลอดสอดแกง
แม่นจ้ะนั่นนั่นไผว่าแล้วบ่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาอยู่พุ่นน่ะ
เพราะว่าเรียนมาก่อน ผู้ใดล่ะ
มื้อนี้คือแต่งตัวแปลกแท้
แสดงว่าเมื่อวานนี้มีอะไรพิเศษ
แม่นจ้ะ
มาวันนี้กลับมาร่างเดิมแล้ว
มาพ่อหลอดมา
บุญนั่นเด้บุญกฐินเด้
โอ้ย
มากินข้าวอีหยังก่อนเพิ่นสิยังมื้อเช้าเพิ่นสิแขนอู้หน่อยเอ้ย
จ้ะ
โอ้ย ป้า ฟืนพ่อคือธรรมชาติ มาปลดปล่อย
ป๊าดหน้าขาวคอเหล่ไหม
นะครับ เอาพี่น้องบ้านดินแดงเข้าฝ่าขอมาเด้อนะครับอุ้งยิงเคยมาเล่นแถบนี้ไหมลูก
อันตอนลาบ่ทันดังอะ ลาจะไปโซนพุ่นที่ว่าไปเปิดหมวก
ขับไปทาง
ทางตลาดอัน
ฝั่งทางพุ่น
แม่น
มายามพี่ยามน้องทางนี้บ่เคยมีตลาดปานใด
ฟังทั้งพุ่นนี่บ้านไหนเฮ้อ
เลยอันนี้ไปอีกค่ะเลยไปอีกจ้ะ
ในอำเภอไพรบึง
พายบึง เอาผมผู้ใดมาติดไอ้เถอะ
ผมแสดงว่าผมหมอนอิงยางไกลไปหันบางหนึ่งหัน
โอ้ย
เพื่อตายสองมือแล้ว เมื่อนี้ก็คือพระท่านอีก
คือว่าท่านใดท่านเตือนอยู่
ท่านเตือนอยู่
แต่เฮ็ดบาป
เว้ยเอ้ยเตือนไหมตันบ้านเจ้าของคือบ่ลุกเหรอลูก
แต่เฮ็ดบาปลูกข่อย
ป้าโทรแม่ม่าน
ไว้
ที่เราว่าบ่คือหมาเฮา
อย่าว่าอย่าว่า อย่าว่า โอ้แม่นอีหลีตลอด
แต่ว่าข่อยเบิ่งข่อยคือว่า
คืออย่าง
คือจะงูเหลี่ยมอีหมานี่
งูเหลี่ยมสิงูเหลี่ยมหน่อยงูเหลี่ยมอ่อนยังมองนี่ มื่อนี้เป็นบุญใหญ่พี่น้อง
มื่อนี้เป็นบุญใหญ่ของพี่น้องทาง
บันดินแดง
นะครับเป็นบุญตำบลดินแดง
กฐิน
ครับ
มายามพี่ยามน้องทั้งศรีสะเกษปีกายเนี่ยมาอยู่น้ำพี่น้องไทยศรีสะเกษลอยก็มือ
ลอยกว่างาน
ลอยก็หมู่บ้าน
ปีนี้ก็หลายคือกัน
แม่นบ่แพ้กัน
เพราะฉะนั้นขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธากับที่ให้ความหักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น ลูกหลานพี่น้องทั้งจังหวัดศรีสะเกษหลาย
หลาย
อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ศิลปินอยู่นี่หลายคน
ครับ ไปน้ำมูหญิงนี่แหละพามูไป
แม่น
หลังจากนั้นศิลปินนำมา ปีนี้ปรับปรุงใหม่พี่น้องนะครับผลงานการแสดงนะครับระบบแสงสีเสียงทุกอย่างเราเปลี่ยนใหม่หมด
เปลี่ยนใหม่
อย่างบ่ถืออกถือใจพี่น้องเครื่องเสียง
ที่ยังไงแม่
ครับยกตัวอย่างเช่นปีนี้ระบบเสียง
เวทีก็ทำใหม่นะครับเวทีเห็นใหม่ฉากใหม่แสงสีเสียงไฟใหม่หมดเลยนะครับเครื่องเสียงการลงใหม่ ยี่ห้อใหม่
ยี่ห้อใหม่
ใช่แบรนด์ใหม่นะครับสาวน้อยแพงพร้อมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เพียง2วง
เป็น2วงเลย
นี่นะครับ
รองรับเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
แมนเอาสาวน้อยเพชรแพงเต็มก็ไปที่สาวน้อยลำเพลินโชว์
ไปที่สาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วสาวน้อยแพงว่างง่ายมาใส่สาวน้อยเพชรแพง
มาหา
ไม่ต่างกันเวทีเครื่องเสียงไม่ต่างกัน
ไม่แตก
ระบบแสงสีเสียงนับหลอดได้เลย
โอ้โห
เหมือนกันนะครับและเครื่องเสียงเราใช้ power ของช้างออดิโอช้างสามเฟส สั่งรถแห่
แบบรถแห่เลย
เครื่องรถแห่ ครับของอาจารย์ช้าง ประหยัดสุดๆสำหรับข้อเครื่องเสียงและตู้เบสนะครับนี่12ตัวนี่มี14ดอกอันนี้ก็ใส่ power ใส่เบสของช้างออดิโอเพื่อน
โอ้โห
แต่เสียงกลางแหลมเป็นของอเมเจอร์ พี่น้องลองฟังเสียงเบื้องคันติดอกติดใจกัน
ตอนนี้ยังว่างเท่าไหร่เนี่ยต้องเขาช่วงงานโชว์
แน่
มันจะ
จัดเต็มรูปแบบเต็มนะครับโดยพี่มอสเป็นผู้ขับ
ไม่หักหนูก็เป็นแต่งแสนเนาะ
ใส่ด้วยนี่
นี่ดิ
ผู้ใด
ไม่หักมาน้องคู่ไม่หักมาสี
แม่หักมาน้องคู่ อุ้ยยาก่อน ยานั่ง
ตามไม่ได้ทางนี้เลย
ยานั่งเอง
ไม่หักมาเอง เอาฝากกันมาได้พี่น้องจนจ่อมอเวลาแล้วตอนนี้เวลาทุ่มกว่าๆนะครับ
อยู่กับคนแต่ท้องคนเดียว
นะ
หลามันหัวขวนทองข่อยนั่นนั่น มันเปลี่ยน
โอ้ยเปลี่ยนสีได้เราขาดไปพวกเนาะ
เพราะว่าแล้ว ลูก
ตามลงตามลง
เขา หน่อยพวกนี้แม่
เมื่อวานนี่แต่งตัวรอเด้
สิบอกเป็นว่า นี่ครับสิบอกเป็นว่า
พอวันพอก็แต่งตัวแปลกๆกันปกติเพิ่นสิแต่งตัวแบบนี้ได้ไปใส่กับซ่านี่แต่งตัวแบบนี้
แม่
เมื่อวานนี่อยู่สตึกอยู่บุรีรัมย์
อยากอายลูก
แต่งตัวรอ
อยากอายลูก
ใส่สูงยีนใส่เสื้อ
อยากอายลูกด้วย
ลูกมา
ลูกมา
แม่นบ่ ลูกในบ้านวะเนาะ
เออน้ำกันนั่นล่ะ
ลูกกับคนไหนจ้ะ
ฮะ
โอ้ยสร้างถามแต่พ่อยุทธบอก
ไปโคราชก็แต่งอีกอย่างหนึ่งเด้
โอ้
วันนี้พ่อแต่งหญิงมาได้
เออ
ผู้บ่าวมา
โอ้ ผู้บ่าวเต็มปากเต็มคำเนาะ เอาพี่น้องเข้ามานะครับเดินเข้าสู่ภายในอีกไม่กี่อึดใจอ้ามือนี่ นักดนตรีพออยู่
หัวหยัง
แต่สิได้สิบ่ได้อยู่โดนนักเข้าก็ได้เนาะ เดี๋ยวลงไปตาราง แล้วถามพี่น้องเข้า
สอนบัดมาสอนสุดแม่บัดนี้
ให้กับพี่มอสนะครับเปิดผลงานเพลงเบาๆพังๆไปจะหน่อยสักก่อนสร้างถามพี่น้องเข้ามาตั้งคณะกรรมการที่เปิดการงานเพราะเมื่อสักครู่เป็นการลองเสียงโยมนะครับวันนี้พูดงานของเครื่องดื่มร้อยไม่ได้มาจ้ะ
ลาหูแล้วแล้วว่าแล้วมาผู้เบาทางไหน
ทางไหน
พญาเพียว
ใส่ล่ะ
พญาเพียว
ใส่ผีเพียวเด้
นี่ในพี่เพียวเสื้อแดงๆนี่
อันเนี้ยโอ้ยข่อยติดตามเราคืออย่างเนี้ย
นี่นะ
คลิปเราออกมาแต่ละคลิปโอ้ยสั่งสรรค์ดีคืออย่างเนี้ย
แต่ว่าเราปนั่นน่ะเราหยาดเมีย
เอาสามารถ
เอาจะมาเพิ่งแต่ละคลิปดิ
คนพ่อหนาพ่อตาจะได้เป็นพยานเมีย
เอามันคนสีได้ดีได้กันย้อนเมียดิ
เอาบ่
ย้อนลูกย้อนเมียย้อน
แม่นบ่เนาะบ่แม่นสิ
นะแม่นบ่
แม่นบ่บูเราจะได้ผัวนี่จักหน่อย
คอยเบิ่งคลิปเราแต่ละคลิปละคลิปนี่ คลิปเราสั่งสรรค์
แม่น
ครับคลิปเราสั่งสรรค์พี่น้องก็เสื้อเขาไปติดตามมึงเด้อ
กับช่อง
ไหนก่อนล่ะเพียว
เพียวโปรดักชั่น
เพียวโปรดักเอาเจ้าคือ
บ่เป็นหยังจ้ะเบิ่งอุ้งอิงก็ได้ FC เราอยู่
เป็นหยังก็
คนเบิ่งอุ้งอิงก็ได้ค่ะถ้าบ่เขาไปเบิ่งอันพี่เพียว
อุ้งอิงได้เห็นขี่มอเตอร์ไซค์ออกเฮียนอยู่หั่น
โอ้ข่อยมันทำ
อุ้งอิงเบิ่งในช่องไหนลูก
ไปยันโดนแล้วตัดหนา
อยู่อันอยู่ในช่อง
ช่องไหนลูกพ่อแม่อุ้งอิง
พ่อแม่น้องอุ้งอิงทั้งในเพจและก็ใน YouTube
แมนพี่น้องเขาเบิ่งนี่ก็ได้
แม่
ครับเบิ่งอุ้งอิง
ครับ
เบิ่งอุ้งอิงละจ้ะดีแล้ว
ดีดีครับจะเบิ่งพี่เพียวนี่พูดแล้ว
อย่าเบิ่งพอจ้ะปวดหัว
พูดเลยมาก
อ่ะ ตัวเอ้าส่งงานให้เป็นอย่างอีก
ไม่ยังอีกมีกระแส
ไม่อย่าง
ตอนนี้เรื่องเกี้ยก็มีหลอดอยู่
เอาเทียบกันตัว
เดี๋ยวมันมาท่านลูกตัวเจ้าจะเฝ้าไป
ไม่อย่าง
เจ้าเบงเจ้าหูบ่เบงแล้วก็ใส่สุดนี่กันมา
คือใส่สุดนี่
เราแต่งผมเมียหน่อยเอา
โอ้ยอยู่ใส่บัว
หลายพูด
โอ้ป่านนี้แล้วอ่ะ
เอา เต็มหลังหันอยู่
เป็นจังสันติพ่อ
ย่ำ
แต่อย่ามาพูดแดงๆพูดชุดแดงๆแลนอ้อมมันก็พ่อขาวแลน
<laughs>
ผมก็บ่อยากสิบอกดอกพ่อ
มันจะมันไปยังไงมันจะไปพ่อเมื่อคืนนี่แหม
บ่พ่อจังไหน แบกรถอยู่ข้างรถลำโพงอยู่แหม
เว้าคักเว้าแน่นะ
บ่ได้เว้าคักมันเห็น
เอา
อ่ะเดี๋ยวส่งงานเพลงให้พี่มอส
พี่มอสเลย
นะครับเปิดผลงานเพลงฟังๆสักครู่ก่อนนะครับปล่อยให้เวลาทำการแสดงจดจ่อมอเวลาจังสิเกิดมาพบปะกับพี่กับน้องอยู่บนเวทีกันหนึ่งครับ
ครับ